รีวิว ska หมูกระทะค่ะ มาครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ว่าที่จอดรถอยู่ตรงไหน เข้าไปในซอยข้างๆ ตรงเต็นท์จอดรถเลยนะคะ ska หมูกระทะค่ะ ก็จะขายเป็นหมูกระทะเป็นชุดนะคะ วันนี้สั่งชุดกินเอาอยู่ค่ะ แล้วก็สามารถ add on สั่งเพิ่มได้นะคะ วันนี้จะรีวิวแบบ real ๆเลยนะคะพี่บี้ จะบอกว่าแก้วอะเท่มากเลยค่ะ โลโก้คือเด่นมาก อันนี้เราสั่งเพิ่มนะคะ ไม่คิดว่าจานมันจะใหญ่ขนาดนี้ ไม่งั้นไม่สั่งเพิ่มค่ะ หมูกระทะนะคะ ใช้เตาถ่านค่ะ เยอะอยู่นะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะ ต้องเดินไปตักตรง station น้ำจิ้มค่ะ ก็จะมีน้ำจิ้มหมูกระทะ แล้วก็ซีฟู้ดค่ะ คุณพี่เปลี่ยนที่ใส่น้ำจิ้มเถอะ มันเทยากอยู่นะ น้ำจิ้มรสชาติเอา real ๆเลยนะคะ ออกหวานค่ะ แล้วก็ติดซอสพริกค่ะ ส่วนซีฟู้ดก็ไม่ได้จี๊ดจ๊าดนะคะ ส่วนตัวเอามาผสมกันก็คือดีอยู่ ในชุดนะคะ ก็มีหมูสามชั้น แล้วก็หมูหมักค่ะ มีกุ้งมีปลาหมึก กุ้งเนี่ยเขาแกะให้ด้วยนะคะ อันนี้คือความดี ตัวก็ใหญ่หมูชิ้นหนาไปหน่อยค่ะพี่ เวลาสุกอะมันจะแข็ง แต่กุ้งคือดีค่ะ แล้วก็สามชั้นค่ะ ก็คือ the best คุณแม่จอมชิมค่ะ อันนี้ค่ะซีฟู้ดนะคะ กินกับปลาหมึกกินกับกุ้ง ชีสอันเนี้ยเราก็สั่งเพิ่มนะคะ ส่วนตัวก็กินเพลินๆได้อยู่นะคะ feel หมูกระทะ น้ำซุปค่ะชิมกัน base ก็จะกลางๆนะคะ เดี๋ยวมันจะมีความหวานของผัก อันนี้ก็จ้วงน้ำจิ้มไม่หยุดค่ะ อ๋อ ไฟหมูกระทะกำลังดีนะคะ feel แบบอันนั้นสุกอันนี้ได้ กินเรื่อยๆ แบบปล่อยใจ พอที่ร้านก็คือบรรยากาศก็คือลมโกรก ไม่ร้อนอากาศดีค่ะ วันนี้มากินกับแม่แค่ชุดเดียวนะคะ ใครอยากกินอีกก็สั่งเพิ่มอีกได้ค่ะ สถานที่ก็คืออยู่แถวรัชดาค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาไม่ถูกนะคะ เข้าไปดูที่เพจได้เลย เพจชื่อว่า ska หมูกระทะค่ะ ส่วนใครเคยไปกินแล้วบ้าง มาคอมเมนต์รีวิวบอกกันบ้างนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ดูท้ายคลิปได้เลยค่ะ ska หมูกระทะ